สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาใกล้จะ เปิดประเทศแล้ว <laughs> แต่ฝนก็ยังไม่หยุดครับนี่ โอ้โห น้ำเต็มเลยที่สวน ระบบเจาะสท.ณัฐครับ อ่ะตกทุกวัน แต่ก็ได้ยางทุกวันครับ นี่ นี่ก็คือถ้วยลิตรครึ่ง อ่า เจาะข้างบ้าน โอ้โหแฉะแฉะ ครับ ก็มาดูฮะระบบเจาะ นี่ครับ ตกได้ตกไป ตกได้ตกไป อันนี้ออกมาหน่อย ครึ่งถ้วย อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็ออกครับ นี่ ตกได้ตกไปครับ เรามีหมวกกันน็อก นี่ก็ ถ้วยลิตรครึ่ง สองถ้วยไปละ ถ้วยที่สาม นี่คือสามเข็ม ครับ นี่ นี่ก็น้ำยังมีคาถ้วยอยู่ ไม่ต้องทิ้งครับ น้ำไม่ต้องทิ้ง เวลาถ้าน้ำยางหยดลงไป มีลูกค้าถามว่า น้ำที่มันลงไปในถ้วยต้องทิ้งไหม ไม่ต้องทิ้งครับ เอาน้ำกรดใส่เครื่องฉีดอัดเข้าไปเลยครับ ฉีดอัดไปเลยน้ำก็จะแยกส่วนน้ำยางส่วนยางนี่ครับ จะออกเป็นก้อนอย่างนี้เลย เนาะ หลายท่านครับที่ยังไม่เข้าใจ ที่ยังไม่มีหมวก แล้วฝนมันลงมาใส่ถ้วย มันจะไม่เหมือนกรีดครับ นี่ อ่า นี่ก็ สามเข็ม สองถ้วย นี่ถ้วยลิตรครึ่ง ไม่ต้องทิ้งนะครับ น้ำกับยางที่ผสมกันอยู่ ที่ต้น ระบบเจาะ ใช้น้ำกรดอัดไปเลยครับ เนี่ยมันจะแยกไปเลยน้ำส่วนน้ำยางส่วนยาง นี่ครับ เนี่ยทิ้งไป เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำก็แยกออกไป ตกทุกวัน พายุเข้า เข้าแล้วเข้าอีก เข้าแล้วก็ออก ออกแล้วก็เข้า เข้าเข้าออกออกครับ คงสนุกดี นี่เห็นไหม เอาน้ำทิ้งไป ยางอยู่เหมือนเดิม ระบบเจาะครับ สวนสท.ณัฐ อำเภอวังทอง พิษณุโลก นี่ก็ลิตรครึ่ง เต็มแล้วครับเนี่ย อ่า นี่ อันนี้ผสมเข้าไป น้ำก็จะแยกส่วนน้ำ ยางส่วนยาง อย่าไปทิ้งครับ เสียดาย จะไม่เสียแม้แต่หยดเดียวเลย ของระบบเจาะ ที่สวนสท.ณัฐมาดูได้ครับ ที่อำเภอวังทอง พิษณุโลก นี่ นี่ก็หนึ่งถ้วยเต็ม นี่ก็น้ำส่วนน้ำ ยางส่วนยาง แยกกันออกไป เราไม่ต้องทิ้ง ครับ หลายๆต้นนะตรงนี้ ฝนตกครับ นะ สนใจมาดูได้ครับ สาธิต แนะนำให้ฟรีครับ ไม่คิดค่าใช้จ่าย เออ เราก็อยากให้สวนยางมีรายได้ด้วยกัน เหนื่อยมาทั้ง ตั้งหลายปีกว่าจะได้ เจาะแบบนี้ นี่ นี่นี่ยังไหลอยู่ครับเนี่ย สองวันแล้วยังไหลอยู่เลย ครับ เจาะหนึ่งหยุดสองครับ ทำงานง่าย ทำ วันนี้หยุดไปอีกสองวัน สองวันแล้วมาเจาะใหม่ทำงานกลางวันครับง่ายตรงนี้เนาะเอามาดูได้ครับ ที่สวนสท.ณัฐอำเภอวังทองพิษณุโลก ไม่ไกลครับอยู่ข้างถนนดำนะฮะอยู่หลัง สถานีอนามัยตำบลดินทองครับนี่น้ำส่วนน้ำ น้ำกับน้ำไป น้ำกับน้ำไป แล้วยางมันก็จะแยกออกมาระหว่างโดนน้ำกรดแล้วนะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมา ให้กับพี่น้องชาวสวนยางได้รู้อันนี้ล้นครับล้นก็เอาถ้วยรองซะเลยเป็นสองชั้น นี่ครับโอเคเนาะ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ